ครับสำหรับคอนเทนต์วันนี้นะครับ จะมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกคนที่ใช้รถยนต์กันนะครับ ก็คือผมคนหนึ่งที่ใช้รถยนต์ ไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันปั๊ม power เลยครับทุกคนตั้งแต่ใช้รถมาก็ 10 ปีแล้วครับ วันนี้เริ่มรู้สึกว่าพวงมาลัยเริ่มจะรู้สึกหนักนะครับ ก็เลยนะครับ มีไอเดียนะครับ อยากจะทำเปลี่ยนน้ำมันในกระบอกเก็บน้ำมัน power นะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ ว่ามีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อนทุกคนมารับชมกันเลย อุปกรณ์นะครับก็จะมีตัวปั๊มดูดน้ำ 2 ขวดน้ำใสที่ใช้แล้ว 3 น้ำมัน power 1 ลิตร ขั้นตอนต่อไปเปิดฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงรถยนต์นะครับ เปิดแล้วก็ใช้ปั๊มดูดนะครับ ดูดน้ำมัน power ที่อยู่ในกระปุกนะครับ แล้วมาเก็บไว้ในขวดพลาสติกใสนะครับ ทุกคน บีบบีบบีบนะครับ บีบตัวดูดนะครับ ตัวดูดก็จะดูดน้ำมันนะครับ ไหลมาเก็บที่ขวด ที่เราเตรียมไว้นะครับ มาดูกันนะครับ บีบไปนะครับ น้ำมันก็จะไหลมาใส่ตรงนี้นะครับ ขวดพลาสติกใสนะครับ บีบออกให้จนหมดในกระบอกเก็บน้ำมัน power นะครับ บีบออกมาเลยนะครับทุกคนทำอย่างนี้ครับ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับทำแล้วนะครับ พวงมาลัยรถคุณจะเบาขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็บีบนะครับ พอหมด ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ดูระดับน้ำมันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เติมน้ำมัน power เข้าไปนะครับ เข้าไปในกระบอกเก็บน้ำมัน power นะครับ เติมลงไปนะครับ จนได้ระดับนะครับ จะมีขีดบอกตอนนี้น้องพิมพ์ก็ไอนะครับ น้องพิมพ์นั่งเชียร์คุณพ่ออยู่นะครับ <laughs> ได้ยินกรี๊ดเป็นเสียงน้องพิมพ์นะครับ ทุกคนนั่งอยู่ข้างๆคุณพ่อนะครับ ก็เทไปนะครับ เทจนไปได้ระดับบนของปั๊ม power นะครับเขย่าเขย่าหน่อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เดินเบาไปสักนิดนึงนะครับ ระบบน้ำมัน power นะครับ ก็จะมีตัวปั๊มนะครับ ก็จะทำการดูดน้ำมันใหม่เข้าไปในระบบนะครับ ซึ่งจริงๆนะครับ น้ำมันในระบบนี้นะครับ ก็จะมีประมาณ 1 ลิตรด้วยกันนะครับ ไม่เยอะไปกว่านี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนทั้งระบบนะครับ ก็จะหมดไปประมาณ 3 ลิตรนะครับ แต่ที่นี้เราไม่ได้เปลี่ยนหมดนะครับ แค่ดูดของเก่าออกแล้วก็เอาน้ำมันใหม่ไปทดแทนนะครับ
แต่ว่ามันต่างกับของเก่าบ่
ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับทำบ่อยๆนะครับ ก็จะได้น้ำมัน
โอ้เบิดไปเจ็ดสี่
ที่ใหม่ขึ้นนะครับ อันนี้ผมทดลองทำครั้งแรกนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็หมุนพวงมาลัยรถยนต์นะครับ ครับ ก็หมุนพวงมาลัยนะครับ ไปทางด้านซ้ายสุดนะครับ หยุดไว้แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการหมุนพวงมาลัยนะครับ ไปในทิศทางด้านขวามือนะครับ จนสุดนะครับ แล้วก็หมุนกลับมาตำแหน่งเดิมนะครับ แค่นี้ก็เบาแล้วครับ พวงมาลัย